สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคนนี้นะคะตอนนี้เลยเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขาคนนี้ตอนนี้เลยเวลานี้เลยคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะโอ้ฝนตกหนักมากเลยเพื่อนๆได้ยินเสียงฝนไหมเดี๋ยวพี่นกไปขอปิดประตูก่อน ฝนตกหนักมากค่ะที่นี่เนาะเมืองไทยฝนตกไหมคะเนี่ย มาค่ะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณฝากเพื่อนๆติดตามพี่นกด้วยนะใครที่ผ่านมาเห็นพี่นกคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะก็ฝากติดตามพี่นกด้วยนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะถ้าคุณกด Subscribe หรือใครที่ติดตามแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆที่เฝ้าติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะกราบขอบพระคุณมากๆจริงๆจากใจนะคะถ้าไม่มีผู้เข้ามาชมหรือดูเนี่ยพี่นกก็ไม่รู้จะอ่านไพ่ให้ใครนะคะคนที่เข้ามาชมเนี่ยก็คือเป็นส่วนสำคัญมากๆที่จะให้พี่นกอยู่ต่อได้ใน ช่องนี้กราบขอบพระคุณมากๆจริงๆจากใจนะคะแล้วคนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามพี่นกด้วยนะคะเข้ามาติดตามเป็นเพื่อนกันนิดนึงพลังงานตรงไม่ตรงอย่างไรก็กดไลค์แล้วก็เม้นต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะเดี๋ยวพี่นกจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลยที่คุณเล่ามาเรื่องราวของคุณพื้นที่ของพี่นกคุณจะพรั่งพรูหรือเล่าเรื่องราวอะไรชีวิตของคุณที่เจอในความสัมพันธ์ก็เล่ามาได้ค่ะเนาะพี่นกยินดีรับฟังนะคะแล้วพี่นกจะไปกดกำลังใจให้คุณด้วยการตอบแทนเป็นการกดหัวใจให้คุณละกันเพราะพี่นกจะไม่เขียนและอธิบายยาวนะคะหรือจะปลอบยาวๆแบบนี้เพราะไม่มีเวลาพอแต่เพื่อนๆจำไว้ว่าเมื่อพี่นกกดหัวใจอันนี้ก็คือกำลังแรงใจจากพี่นกส่งถึงคุณนะคะมาค่ะเราดูกันเขาคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณตอนนี้แล้วเขาอยากบอกอยากทำอยากจะแสดงอาการอะไรให้คุณรู้ผ่านไพ่บ้างมาดูนะคะ นึกหน้านึกชื่อคนของคุณแล้วนะใช่ไหมคะเรามาดูกันเขาคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆล่ะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆนะคะเขาคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆมีความใดมีอะไรข้อความที่อยากจะบอกบ้างไหมหรือตอนนี้เขากำลังคิดที่จะทำอะไรในหัวของเขามีอะไรอยู่นึกคิดอย่างไรต่อคุณมาดูนะคะ เอี่ยง Nine of Swords โอ้อยากติดต่อคนคนนี้อยากติดต่ออยากสื่อสารมาหาคุณนะคะมีพลังงานของความร้อนแรงของความอยากจะพุ่งอยากติดต่ออยากทักทายอยากมาหาร้อนรนมากแล้วไม่ไหวแล้วพลังงานของม้าที่ เนี่ยเขาจะวิ่งมาแล้วอ่ะเพื่อนๆเนาะมีแสงเต็มไปหมดเลยในเรือนร่างของเขาเป็นแสงสีหลากหลายเลยเนาะพลังงานของคนที่คิดถึงคุณมากนะคะอยากติดต่ออยากสื่อสารอยากทักทายอยากพูดคุยนะคะ อยากติดต่ออยากบอกอยากวิ่งมาบอกรักอยากมาบอกมาเริ่มต้นหรืออะไรไม่รู้แหละแต่เขาอยากสื่อสารหาคุณนะคะพลังงานของอยากวิ่งเข้ามาหาคุณน่ะ นะมาดูอีก เขาจะทำอะไรต่อไป อยากติดต่อคนคนนี้เป็นคนทางไกลแน่นอนเลยพลังงานม้าเกิดขึ้นแบบนี้ถ้าไม่อยู่ต่างประเทศก็น่าจะอยู่ต่างจังหวัดกับคุณไหมนะคะ Ace of Pentacles เนี่ยอยากจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ตอนนี้เขากำลังทำงานอยู่ นะใช่ไหม Ace of Pentacles ก็คือ8เหรียญนะคะ อะไรอีกคะ Empress เนี่ยเขามองค่าเห็นคุณค่าในตัวของคุณมากๆอยากมาบอกรักคุณอยากมาบอกว่าคุณมีค่าต่อเขาขนาดไหนนะคะคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่รู้แต่เขาคนนี้ชัดชัวร์ในใจแล้วว่าคุณคือแม่และพ่อที่จะมาเป็นคุณพ่อคุณแม่ให้ลูกของเขาในอนาคตแล้วนะคะโอ้พลังงานรสสวยเขาคนนี้อยากติดต่ออยากทักทายอยากสื่อสารมาหาคุณนะคะตอนนี้นะ อยากจะพุ่งอยากจะโกโจนมาหาคุณแล้วมีแต่พลังงานของ8เหรียญนี่คือช้าเนาะ สเตรงแต่เขาคนนี้พยายามควบคุมตัวเองอะ พยายามควบคุมที่จะให้อยู่ให้ได้แต่ความคิดอะไม่ไหวแล้วไม่ไหวมากๆแล้วอะอยากจะมาหาอยากจะทักละ Nine of Pentacles นะนะคะคิงถือเหรียญเนี่ยคิงถือเหรียญเนี่ยเขาก็เดินเขาไม่ขี่ม้าอีกอะเนาะคนนี้อยากมาทักอยากสื่อสารอยากติดต่อแต่น่าจะมาช้าเพราะเขายังติดปัญหาอยู่นี่แหละเนาะ Five of Wands นะคะ ปัญหาที่เขาเจออยู่นั่นแหละห้าไม้เท้านะคะจะด้วยบุคคลรอบข้างปัญหาการแข่งขันการทำมาหากินนะคะหาเงินหาทองหรือบุคคลรอบข้างไม่ยินดียินงามให้คุณสองคนคบกัน Page of Swords พลังงานของคนที่สอดส่องส่องคุณตลอดคนนี้นะคิดถึงแล้วก็ส่องคุณ Nine of Pentacles มองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีค่ามากๆคุณมองเขามองว่าคุณคือสมบัติของเขาอ่ะคุณเห็นเหรียญไหมเหรียญเรียงรายเต็มไปหมดเลยเนาะ แล้วก็เหรียญเนี่ยก็มีรากงอกเต็มเลยรากใช่ไหมมันเหมือนอย่างรากเขามั่นคงต่อคุณมากเลยคนนี้นะคะแล้วอะไรอีกคะ Judgment เขาเชื่อว่าคุณกับเขานี่คือโชคชะตาเขาเชื่อว่าคุณกับเขาเนี่ยคือฟ้าจัดสรรมาให้เจอกันเนาะ อะไรอีกคะ Five of Pentacles 5เหรียญพลังงานของคนที่เขาน่าจะติดในเรื่องของการเงินตอนนี้น่าจะการเงินเขามีปัญหาคนคนนี้หรือมาอดีตคุณเคย อะไร Nine of Cups นะคะ9ถ้วยพลังงานของคนคนนี้โดดเด่นไปทางชาวเพศที่3ได้อันนี้เป็นคลิปของคุณได้นะคะพลังงานของชาวเพศที่3ได้พลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ได้นะคะพลังงานโดดเด่นนะคะเขาคนนี้กลับมาแน่กลับมาชัดกลับมาชัวร์อยากติดต่ออยากสื่อสารแต่พยายามควบคุมตัวเองคนนี้เนาะ อยากติดต่อมากเนี่ยอยากสื่อสารมากเนี่ยพลังงานของม้าวิ่งมาแล้วแต่ เนี่ย มีพลังงานของเหรียญเกิดขึ้นเนี่ยก็แปลความหมายว่ามันหนักแน่นมันพยายามเหยียบไว้พยายามที่จะไม่ติดต่อสื่อสารแต่คิดถึงมากเนี่ยคิดถึงแล้วก็รักคุณมากอยากจะมาบอกรักอยากจะมาบอกว่าคุณคือที่หนึ่งในใจของเขา คุณคือผู้หญิงผู้ชายที่ไม่มีใครได้เหมือนคุณแล้วอ่ะก็คือไม่มีใครเท่าเทียมเสมอคุณได้แล้ว The Empress เนี่ยนะคุณสง่ามากคุณเห็นคุณไหมสง่ามากนะแต่ The Empress เนี่ยหันหลังอยู่ ก็แปลความหมายว่าตอนนี้คุณสองคนน่าจะหันหลังให้กันไม่ได้อยู่ใกล้กันด้วยแล้วพลังงานของคนที่เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณหันหลังให้เขาแล้วนะ จะกลับมาเขาก็รู้สึกกลัวนะเพราะพลังงาน5ดาบเกิดขึ้นด้วยอุปสรรคปัญหาที่มันเจออยู่5ดาบ5เหรียญเนี่ยนะ คุณสองคนตอนนี้เป็นอิสระกันอยู่และต่างคนต่างอยู่นะไม่ได้อยู่ใกล้กันและเขาคนนี้อยากติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณมากๆแต่พลังงานของเขาจะ take action ช้าแต่ในใจพุ่งอ่ะพุ่งกำลังจะวิ่งจะแย่อยู่แล้วใจอ่ะจิตใจนี่พุ่งแล้วคุณคือคนที่สามารถเติมเต็มให้เขาได้คุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่สามารถเติมเต็มให้เขามีความสุขอยู่ใกล้คุณแล้วก็มีความสุขนะคะคนนี้แต่ด้วยอุปสรรคปัญหาของคุณอาจจะมีพลังงานของคนที่ทะเลาะแล้วจากกันไปพลังงานของคนที่บุคคลรอบข้างไม่ ให้อนุญาตให้คุณสองคนพบกันได้พลังงานของคนในครอบครัวไม่อนุญาตให้คุณสองคนพบกันเลยด้วยจากอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเงินก็ได้ติดขัดในเรื่องของการเงินการเงินยังไม่พร้อมยังไม่สามารถที่จะมาสู่ขอมั่นหมายคุณได้นะ5เหรียญนะพลังงานของคนที่เหน็บหนาวอ้างว้างในจิตใจ5เหรียญเนี่ยนะแล้วเขาพยายามข่มตัวเองไว้เนี่ยสิงโตราชสีห์พยายามกดความรู้สึกนี้ไว้ไม่ให้แสดงออกมาเนี่ยเขามาคนนี้แต่มาช้าอารมณ์ของเขาตอนนี้อยากติดต่ออยากพูดคุยอยากสื่อสารอยากทักทายอยากกดไลค์อยากกด ทักมาหาคุณว่าโอ้ก็เห็นคุณแล้วสวยจังสวยมากคุณดีเลิศอย่างเงี้ยพลังงานของเขาเหมือนอยากจะ reaction นะตอนนี้นะคะแต่เขาก็ยังทำอะไรไม่ได้มากมายเพราะปัญหามันยังติดขัดในเรื่องของการเงินแล้วก็ปัญหาบุคคลรอบข้างอยู่เขาคนนี้นะคะตอนนี้อารมณ์อาการของเขาคืออยากติดต่ออยากทักทายอยากสื่อสาร มีใครบางคนนะคนที่รู้สึกถึงคุณมากเนี่ยอยากติดต่ออยาก react อยากติดต่ออยากสื่อสารอยากจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์นี้จะแย่และแต่พยายามข่มไว้พยายามกดไว้อีโก้หนานะฮะพยายามอยู่ให้ได้เนี่ยแต่ส่องคุณหนักส่องคุณเนี่ยนะพลังงานของเด็กถือดาบเนี่ยพลังงานของการสอดส่องนะส่องคุณเพราะมองว่าคุณมีค่ามากเขารอวันเวลาจักรวาลปลดปล่อยแล้วคุณสองคนเนี่ยเขาจะกลับมาคนคนนี้หลักปีแหละเพื่อนๆไม่เร็วแต่มันจะมีพลังงานของการ reaction จากโซเชียลแน่นอนคนนี้เมื่อพลังงาน Knight of Swords เกิดขึ้นแบบนี้ถ้าเขาไม่ทักมาทาง ข้อความหรือ message หรือโทรแบบนี้นะคนคนนี้จะมีการ reaction จากไม่นานค่ะคุณรอดูไม่ถึงอาทิตย์หรอกจะต้องมีการ react แน่นอนจากโซเชียลโพสอะไรที่เกี่ยวโยงกับคุณให้คุณรู้ว่าเขายังรอนะหรือเขายังมีใจหรืออะไรนี่แหละมันจะทำให้คุณได้รู้สึกถึงได้ว่าคนคนนี้โพสต์อย่างเนี้ยก็คือ จะสื่อถึงคุณแต่คนนี้จะไม่ทักมาตรงๆนะพลังงานของคนที่อีโก้หนาอยู่พยายามอยู่ในพื้นที่ของตัวเองพยายามสวมหน้ากากพยายามที่จะไม่ลงจากบัลลังก์อ่ะ นะคะเดี๋ยวเขาจะแพ้เนี่ยพลังงานของเจ้าอีโก้นะสตริงนะ นี่แหละแต่คนคนนี้ รู้สึกถึงคุณมากคิดถึงคุณมากอยากติดต่ออยากสื่อสารอยากทักทายอยากพูดคุยตอนเนี้ยแต่ด้วยอุปสรรคปัญหา5เหรียญ5ไม้เท้าเกิดขึ้นเนี่ยนะ เขามันเหมือน มันยังทำอะไรไม่ได้อะมันต้องชะลออ่ะอารมณ์ของเขาเป็นแบบนี้ตอนนี้แต่คุณอ่ะเป็นคนที่เติมเต็มให้เขาได้คนคนนี้ก็ดูเขาดูได้นะดูสถานการณ์ของเขาเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองเก่งเป็นคนที่สวยเลิศรอเลิศด้วยแหละสวยหรูเลิศลังอลังการ9เหรียญเนี่ยนะพลังงานพ่อไม้แม่ไม้โดดเด่นเหมือนกันนะฮะ9ถ้วย9เหรียญเนี่ย แล้วก็มีพลังงานของชาวรักต่างเพศก็คือ ชาวเพศที่3ได้นะ9เหรียญนะพลังงานนี้ก็เป็นของคุณนะชาวเพศที่3ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็เป็นพลังงานของคุณด้วยนะคะ9ถ้วยนี่เนาะแล้วก็เป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้โดดเด่นแล้วก็มีพลังงานของเด็กด้วยคนที่มีแฟนเด็กด้วย Page of Swords แล้วก็อาจจะไม่ใช่แฟนเด็กก็ได้แต่แฟนของคุณอาจจะมีหน้าตาที่สดใสดูแลตัวเองเก่งอย่าอาจจะ วัยเดียวกับคุณหรือแก่กว่าคุณหรืออ่อนกว่าคุณไม่รู้แหละแต่เด็กคนนี้เขาหน้าตาเด็กอ่ะเขาดูแลตัวเองเก่งถ้าเขาวัยเดียวกับคุณนะ นะคะพลังงานของเด็ก Page of Swords ให้เขาส่องคุณส่องหนักด้วยคนนี้ส่องคุณตลอดเลยคอยสอดส่องคุณตลอดไม่เคยปล่อยคุณไม่คลาดสายตาหรอกเขารอจังหวะเวลาเขาคิดว่าเดี๋ยวจะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์แน่นอนเดี๋ยวรอกันนะเนี่ยอารมณ์ของเขาประมาณนี้เลยตอนนี้รอก่อนนะไม่ไหวแล้วนะอยากจะทักจะแย่อยู่แล้วถ้าไม่เจอปัญหาแบบนี้ทักซะนานแล้วเนี่ยแหละถ้าเขาพูดได้เขาจะพูดแบบนี้แหละอารมณ์ความรู้สึกของเขาอยากจะกลับมาพัฒนาอยากจะมาไปต่อในความสัมพันธ์นี้จะแย่แล้วเนี่ยแต่คนคนนี้ช้านะคะ8เหรียญนี่คล้ายๆ7เหรียญเลยล่ะ8เหรียญกับ7เหรียญนี่คล้ายๆกันเลยพลังงานของคนที่ช้าแต่ช้าๆได้พระเล่มงามคนนี้กลับแน่นอนเมื่อเขาเคลียร์ปัญหาในเรื่องของการเงินแล้วปัญหาที่เจออยู่ห้าดาบเนี่ยนะ5ไม้เท้าเนี่ยคือปัญหาของบุคคลรอบข้างได้หรือหลายๆปัญหาสารพัดสารเพของคุณสองคนที่เจออยู่นั่นแหละเมื่อเคลียร์ปัญหาเหล่านี้ได้ในเรื่องของการเงินแล้วการงานของเขามั่นคงแล้วคนนี้กลับแน่นอนแต่ช้าบอกตรงๆหลักปีแต่มันจะมีการ react จากเขาแน่นอนเพื่อนๆใน1อาทิตย์2อาทิตย์นี้นะเพราะว่าพลังงานเขาไม่ไหวแล้วอ่ะเนาะ Nine of Swords เนี่ยอัศวินถือดาบมาเลยเพราะคุณคือ ความสุขของเขาอ่ะคุณเป็นคนที่เติมเต็มให้เขาได้นะ เหมือนเขาตอนนี้ เขารอ Judgment เกิดขึ้นเนี่ยเขารอว่า รอให้ถูกปลดปล่อย แล้วคุณสองคนก็เหมือน ถูกปล่อยจากกรงขังอ่ะ สำหรับดั้งเดิมเนี่ยมันจะมีวิญญาณปลดปล่อยออกมาจากโลงศพใช่ไหมหอกออกมาเนี่ยก็ถูกปลดปล่อยเขาจะรอให้คุณสองคนจักรวาลปลดปล่อยแล้วคุณสองคนใจโยอย่างเงี้ยได้กลับมาเจอกันเขาคนนี้รอเวลานี้อยู่เพราะเมื่ออย่างนี้ยังไม่ react ง่ายหรอก <laughs> หลักปีหลักปีนะพี่นกดูตามพลังงานไพ่นี่คือหลักปีแล้วค่ะนะไม่ใช่เร็วๆแต่อย่าเอะใจกับ Nine of Swords พลังงานในใจของเขามันพุ่งมากนะพุ่งมากจริงๆแต่บอกตรงๆ take action เนี่ยช้านะฮะแต่มันจะมีการ react จากโซเชียลแหละคุณคอยดูหรือถ้าคุณไม่ได้บล็อกกันเขาก็น่าจะทักมาทางไลน์หรืออะไรได้แต่ถ้าคุณบล็อกกันคุณแอปหลุมแอปอะไรไม่รู้แต่มันจะต้องมีอ่ะมันจะต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้ว่าเขายังรอเขายังอยู่เขายังอยู่นะเนี้ยต้องมีเพราะพลังงานเขาไม่ไหวแล้วเมื่อไม่ไหวแบบนี้มันอยู่นิ่งไม่ได้หรอกแต่ถ้าถามว่ากลับมาไหมอย่างเนาะเพราะพลังงาน8เหรียญเนี่ยเขาช้าแต่8เหรียญนี่เหมือน7เหรียญเลยคือความพัฒนาไปแบบค่อยเป็นค่อยไปแหละ Nine of Pentacles ก็ผู้ชายที่มั่นคงอีกผู้ชายที่คิดแล้วทบทวนทวนแล้วทบทวนอีก จะทำยังไงดีจะไปยังไงต่อทำแล้วต้องไม่มีการผิดพลาดชัดชัวร์ก่อนเขาถึงจะ react นะ Nine of Pentacles เนี่ยพลังงานของผู้ชายที่มั่นคงหนักแน่นผู้หญิงที่มั่นคงหนักแน่นเนาะนะคะเนี่ยก็ประมาณนี้แหละนะคะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณตอนนี้คิดเยอะมากอยากติดต่ออยากทักทายอยากสื่อสารอยากมาและไม่ไหวและเนี่ยแหละความคิดของเขาอะนะคะ แล้วถ้าเขาบอกคุณได้ล่ะเขาอยากบอกอะไรคุณเนาะเอามาดูกันเขาบอกคุณได้อยากบอกอะไรคุณเราดูไพ่ข้อความของ The Handers Oracle แล้วกันเนาะ อะไรอ่านกันสิ The Handers Trust Oracle พี่นกแปลเอามาเป็นแปลให้เป็นภาษาไทยเลยจะได้อ่านง่ายนะคะเพราะว่าพี่นกไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาไทยนี่ก็จดเองอีกก็งงๆกับลายมือของตัวเองนะนะคะมาดูสิ ข้อความจากเขาที่อยากบอกคุณอะไรไพ่ใบแรกฉันรู้ดีว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่นะคะ เขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะ พูดเหมือนเคืองเคืองคุณไหมอ่ะน้ำเสียงเขาพี่นกสื่อถึง คุณดุเขาเหรอ คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันของผมนะคะก็ถ้าเป็นข้อความของคุณคุณก็รับไปนะถ้าคุณรู้สึกว่ามันข้อความของคุณนะ อะไรอีกคะ ฉันกำลังกลายเป็นคนที่ดีขึ้นเนี่ยสงสัยเขาดื้อแน่เลยนะคุณนะต้องมีการทะเลาะกันแน่นอนห้าไม้เท้าเกิดขึ้นแบบนี้นะมีนะพลังงานของคนที่บางคนบางท่านไม่ใช่ทุกท่านถ้าคุณจะมาบอกว่าพี่นกเราไม่ได้ทะเลาะกันหรอกแต่ว่าบุคคลรอบข้างน่ะมันเป็นปัญหาเราก็เลยนิ่งกันไปไม่ได้คุยกันนานแล้วเงี้ย อันนี้ก็คุณก็ไม่ได้ทะเลาะเพราะอย่าลืมว่ามันเป็นพลังงานสุ่มนะคะแต่มีนะบางกลุ่มบางคนบางท่านมีการทะเลาะแล้วก็ไปจากกันนะคะ แล้วบางคนก็มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการเงินตอนนี้กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ฉันซ่อนตัวตนที่แท้จริงของฉันจากคุณ เนี่ยเขาคนนี้ซ่อนตัวตนที่แท้จริง เขาคนนี้ซ่อนตัวตนที่แท้จริงของเขาจากคุณเนี่ยแหละเห็นไหมเนี่ย Strength ก็คือซ่อนตัวตนของเขาไม่ให้คุณรู้ว่าเขาอ่ะไม่ไหวจะแย่อยู่แล้วอันที่จริงแล้วนะคลั่งคุณรักคุณคิดถึงคุณอยากติดต่ออยากทักอยากคุยจะแย่แต่พยายามข่มตัวเองไว้พลังงาน Strength นะเพราะเจ้าอีโก้เนาะ คุณไม่รู้ว่า ตอนนี้ฉันคิดถึงคุณมากแค่ไหน หวานมาเลยนะเห็นไหมคิดถึงมากเนี่ยนะพลังงานของ Knight of Swords Knight of Pentacles นี่คือพลังงานของคนที่แล้วก็ Page of Swords เนี่ยคือส่องตลอดแล้วก็อยากมาอยากมาหาอยากมาจะแย่อยู่แล้ว Knight of Swords Page of Swords Page of Pentacles Page of Swords Knight of Swords แล้วก็ Knight of Pentacles เนี่ยพลังงานของอยากติดต่อสื่อสารอยากมาหาอยากวิ่งมาแล้วแต่ในใจอ่ะคิดขนาดนี้แต่มันยัง react ไม่ได้นะสิ เขาชัดเจนที่สุดในใจแล้วแล้วมั่นคงต่อคุณมากๆด้วยเห็นไหมความมั่นคง8เหรียญ Nine of Pentacles นะฮะเพราะคุณคือ The Empress ของเขาแล้วอ่ะเขามองว่าคุณคือผู้หญิงผู้ชายที่เขาจะแต่งและเป็นสามีภรรยาของเขาในอนาคตแล้วนะคะไม่มีผู้หญิงผู้ชายคนอื่นในหัวเขาแล้วนะคะเนี่ย1เหรียญในมองค่าคุณมีค่ามากๆนะเห็นไหม9เหรียญนี่คุณค่าของคุณเต็มเรียงรายนะ ดูสิ ฉันอยากรู้สึกแบบนั้นอีกอยากรู้อย่างอยากรู้สึกอะไรคุณเคยไปทำอะไรเขาอ่ะ เขาอยากรู้สึกแบบนั้นอีกคุณทำอะไร คุณหอมแก้มเขาเหรอ เขาอยากให้คุณหอมแก้มอีกมั้งเนาะ <laughs> พี่นกก็ตลกไม่รู้สิคุณเคยทำอะไรกันล่ะก็ไปนึกฉันหวังฉันหลงไหล คุณมากนะคะจุดๆก็คือมากอะเนาะเขาหลงไหลคุณมากจริงๆเพราะคุณคือ The Empress อ่ะไม่หลงไหลคนอื่นแล้ว9เหรียญ The Empress ขยายกันแบบนี้โอ้จะไปหลงไหลเทพธิดาที่ไหนลงมาจากฟากฟ้าก็ไม่หลงแล้วหลงแค่คุณนี่แหละ The Empress 9เหรียญนะคุณฉลาดเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขรอดไม่มีผู้ชายฉันอยู่ได้ฉันหาเงินได้เลี้ยงตัวเองได้โอ้ฉันมีครบทุกอย่างแต่สิ่งที่คุณขาดคืออีก1เหรียญเนี่ย1เหรียญของเขาเนี่ย ที่จะมาเติมเต็มคุณให้เป็น10เหรียญเนาะนะคะ มีหลายอย่างที่ทำให้ฉันนึกถึงคุณ เห็นไหมมีหลายอย่างที่ทำให้เขานึกถึงคุณเขาคิดถึงคุณมากอยากติดต่ออยากสื่อสารมา Knight of Swords เกิดขึ้นเป็นใบแรกเห็นไหมบางครั้งฉันนอนไม่หลับเพราะคิดถึงคุณเนี่ยเขานอนไม่หลับเพราะคิดถึงคุณเนี่ยนะในหัวตีกันพลังงานห้าไม้เท้าเนี่ยนะ คิดถึงคุณในหัวตีกันไปไหมโอ้จะเอาอย่างไรดีจะทักก็ไม่ใช่อีโก้มันกัดกินปัญหาก็ยังไม่เอื้ออำนวยนะเครียดไปหมดเลยนอนไม่หลับพลังงานสอดคล้องกันมากๆนะคะการ์ดข้อความกับไพ่ทาโร่ เวลามันไม่เหมาะกับเราเลยตอนนี้มันไม่เหมาะจริงแหละเพราะคนสองคนเจอปัญหากันอยู่นะคะ อะไรอีกที่เขาอยากบอก ถึงเวลาที่ฉันต้อง รักษาตัวเอง รักษาตัวแล้วนะคะถึงเวลาที่ฉันต้องรักษาตัวแล้วเนี่ยเขาต้องไปเยียวยาจิตใจเขาก่อนนะนี่5เหรียญเกิดขึ้นนะเขามีอารมณ์ที่เหน็บหนาวโศกเศร้าอะไรอาวรณ์คิดถึงโหยหาคุณนะเนาะนะคะ เพราะคุณสองคนมันไม่ได้อยู่ใกล้กันตอนนี้พลังงานของอัศวินมาแบบนี้ถึง2ใบพลังงานของคนขี่ม้าก็คืออยู่ไกลกันแหละเพื่อนๆเนาะนะคะอยู่ไกลกันของคุณสองคนไม่ได้อยู่ใกล้หรอกแต่ก็น่าจะอยู่ต่างจังหวัดไหมเนาะ อยู่กันคนละจังหวัดหรือเปล่านะคะมาใต้สำรับคืออะไร24เราทั้งสองคนรู้ว่ามันไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ เขาบอกว่าเนี่ยพูดเหมือนน้อยเนื้อต่ำใจเขาบอกว่า คุณกับเขาอ่ะต่างคนต่างรู้ว่าคุณอ่ะเขาอ่ะไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณหรอกเนี่ยน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนย้อนแย้งนะเขาพูดแต่คิดถึงแล้วก็รักคุณมากๆนะหน้าตีนะคนนี้นะคะหน้าตาเป็นยังไงให้พี่นกดูหน่อยสินะคะน่าจะตีเขาอยู่ใกล้ๆเนี่ยย้อนแย้งไม่พูดเนี่ยคือเขาเครียดไงเมื่อเขาเครียดหนักเขาก็เป็นอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ย้อนไปย้อนมาเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็คิดถึงพอมานึกอีกทีนึง จบกันไปซะดีแล้วมีปัญหาอย่างนี้เนี่ยมันย้อนแย้งไงเขาย้อนแย้งแต่จริงๆแล้วเขารู้ใจตัวเขาเองแล้วแหละว่าคุณคือคนที่มีค่าสำหรับเขามากที่สุดแล้ว Ace of Coin เนี่ยพลังงานของ1เหรียญนะคะ1เหรียญ9เหรียญ The Empress เนี่ยเขาไม่มองใครอีกแล้วคนคนนี้คุณมีค่าสำหรับเขามากๆคุณคือผู้หญิงที่เติมเต็มผู้ชายที่เติมเต็มให้เขาได้เขาไปอยู่กับคนอื่นเขาไม่รู้สึกเติมเต็มได้นะชีวิตเขาอะนะเพราะเขา1เหรียญอันเนี้ย9เหรียญมาเห็นไหม1เหรียญกับ9เหรียญก็10เหรียญคุณคือคนที่เติมเต็มเขาได้9ถ้วยก็คือพลังงานของความสุขและเติมเต็มนะคนคนนี้ตอนนี้นะ มีพลังงานของความสุขเอ่อล้นในใจ แต่เมื่อมาคิดอีกทีนึงเนี่ยปัญหา5เหรียญกับ5ดาบเนี่ยก็ทำให้เขาทะลอที่จะทักมาอีกเนี่ยเขาอยากทักนะอยากทักความรู้สึกนึกคิดของเขาตอนนี้นะฮะอยากทักมาหาคุณจะแย่แต่พยายามข่มตัวเองไว้ตอนนี้เหมือนเขารู้สึกพรั่งพรูในใจเห็นคุณค่าของคุณมากแต่พยายามข่มตัวเองไว้ด้วยพลังงานของสเตรงเนี่ยนะ แล้วก็มันไม่ใช่เพราะเขาอีโก้ด้วยแหละนะอีโก้ก็หนึ่งอะนะแต่มันด้วยอุปสรรคปัญหา5เหรียญและ5ดาบที่เจออยู่นี่ด้วยมันไม่สามารถทำอะไรได้ได้เพียงแค่สอดส่องคุณคนนี้นะคะเศร้าอ่ะ ได้เพียงแค่สอดส่องแล้วก็ ถ้าคุณปิดช่องทางหรือบล็อกเนี่ยเขาไม่มีโอกาสเลยนะที่จะ react ใดๆนะเพราะว่าคุณบล็อกเขาไหมอ่ะ แต่พลังงานที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้มีพลังงานบล็อกแต่5ดาบก็เป็นไปได้คุณทะเลาะแล้วก็กดบล็อกไปเลยโทรศัพท์ไม่ต้องทักอีกก็ได้นะฮะแต่คนคนนี้เขารอค่ะเขารอจักรวาลโชคชะตา รอให้เทวดานางฟ้าเป่าแตรปลดปล่อยคุณสองคนเมื่อวันนั้นถึงเวลามาร่วมต้นกันใหม่เพราะเขาเชื่อว่าคุณกับเขาไม่ใช่คู่ธรรมดาเพราะเขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ไง เขาเชื่อมั่นว่าคุณนี่คือคู่เขาเขาเชื่อมั่นว่าคุณเนี่ยคือจักรวาลให้มาเจอกันและเดี๋ยวจักรวาลก็จะปลดปล่อยให้คุณสองคนได้กลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์แน่นอนนะฮะประมาณนี้เขาเชื่อแบบนี้ความคิดความรู้สึกของเขาวันนี้ก็ประมาณนี้พยายามข่มอารมณ์ตัวเองไว้เพื่อที่จะไม่ทักหาคุณแต่ลึกๆแล้วในใจคิดถึงคุณจะไม่ไหวแล้วค่ะคนนี้นะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ